อัปเดตทุกข่าวการซื้อขายนักเตะต้องที่คนคอบอลเท่านั้น ตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์ 2025 จุดยืนชัดเจนโรมาโน่เผยเคียซ่ายังอยากย้ายแม้ทีมขายลุยดิอาสไปแล้ว เฟเดริโก เคียซ่าดาวเตะทีมชาติอิตาลีของลิเวอร์พูลยังแสดงจุดยืนอยากย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์นี้แม้หงแดงจะปล่อยลุยดิอาสให้กับบาเยิร์นแล้วก็ตามด้านฟาบริซิโอโรมาโนยืนยันเคียซ่ายังหลงไหลในเวทีเซเรียอาและต้องการโอกาสการลงสนามที่มากกว่าเดิมเฟเดริโก เคียซ่าปีกความเร็วสูงของลิเวอร์พูลตกเป็นข่าวว่าอาจโบกมือลาถิ่นแอนฟิลด์ในช่วงซัมเมอร์นี้แม้ต้นสังกัดเพิ่งปล่อยตัวลุยส์ดิอาสให้กับบาเยิร์นมิวนิกด้วยค่าตัวรวม 75 ล้านยูโรแล้วก็ตามโรมาโน่นักข่าวจอมแม่นแห่งตลาดซื้อขายนักเตะยืนยันว่าแข้งทีมชาติอิตาลีในวัย 27 ปียังคงต้องการย้ายทีมเนื่องจากต้องการโอกาสการลงสนามที่มากขึ้นหลังจากฤดูกาลที่ผ่านมาเคียซ่าลงสนามไปเพียง 14 นัดยิงไป 2 ประตูกับอีก 1 แอสซิสต์แม้จะอยู่กับลิเวอร์พูลมาตั้งแต่เดือนสิงหาคม 2024 และยังมีสัญญาถึงปี 2028 แต่เจ้าตัวยังรู้สึกไม่พอใจกับบทบาทในทีมชุดใหญ่และมีรายงานเพิ่มเติมว่าเซเรียอาอิตาลียังคงเป็นเป้าหมายอันดับหนึ่งของเขาหากจะต้องย้ายออกจากอังกฤษ สถานการณ์ครั้งนี้ทำให้หงแดงต้องมาหาตัวรุกใหม่เพิ่มอีกครั้งหากเสียเคียซ่าเพิ่มอีกรายในช่วงซัมเมอร์เดียวกันกับดิอาส ภาค 3 ดอร์ทมุนด์สนดึงซานโชกับรังหลังยูเวนตุสชะลอเดียวสกายสปอร์ตเยอรมนีสื่อกีฬาชื่อดังของแดนเบียระบุว่าดอร์ทมุนด์เริ่มคิดเกี่ยวกับการเอาเจดอนซานโชกลับมาเล่นให้กับทีมอีกครั้งหลังจากที่ซานโชยังหาทีมใหม่ไม่ได้ช่วงต้นเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาดอร์ทมุนด์ต้องเสียเจมี่กิตเทนส์ปีกชาวอังกฤษให้กับเชลซีซึ่งตอนนี้พวกเขายังไม่สามารถหาตัวแทนของแข้งวัย 20 ปีได้เลยทั้งที่ผ่านมาได้พักใหญ่แล้ว สถานการณ์ดังกล่าวทำให้คนภายในของดอร์ทมุนด์เริ่มถกถึงการดึงซานโชกลับมาอยู่กับทีมอีกครั้งหลังจากจนถึงตอนนี้ซานโชยังไม่ได้ย้ายไปไหนกระแสข่าวระหว่างเขากับยูเวนตุสที่เคยรุนแรงเมื่อหลายวันก่อนก็เริ่มเบาลงไปเพราะตอนนี้เบียงโคเนรี่จำเป็นต้องขายนักเตะบางคนออกไปก่อนถึงจะยื่นขอซื้อซานโชแบบจริงจังได้เป็นที่เชื่อกันว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องการเงินสัก 18-20 ล้านยูโรหรือประมาณ 666 ถึง 740 ล้านบาทเพื่อเป็นค่าตัวของซานโชซึ่งดอร์ทมุนด์มีงบให้ใช้ในระดับหนึ่งหลังจากที่ช่วงซัมเมอร์นี้พวกเขาเพิ่งใช้เงินไปกับการเสริมทัพแค่ราว 27 ล้านยูโรหรือประมาณ 999 ล้านบาทขณะเดียวกันพวกเขาได้เงินถึง 64.3 ล้านยูโรหรือประมาณ 2,380 ล้านบาทจากการขายเจมี่กิตเทนส์ให้กับทางเชลซี คัมแบ็กพรีเมียร์ลีกซันเดอร์แลนด์ปิดดีลซิลกรานิตชาก้าจากเลเวอร์คูเซน กรานิตชาก้าอดีตกัปตันทีมของอาร์เซนอลหวนคืนเวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษอีกครั้งหลังตกลงย้ายซบซันเดอร์แลนด์ด้วยค่าตัว 20 ล้านยูโรเซ็นสัญญายาวถึงปี 2028 แม้ก่อนหน้านี้จะมีข่าวเกี่ยวโยงกับเอซีมิลานก็ตามแมวดำซันเดอร์แลนด์ทีมน้องใหม่จากศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษบรรลุข้อตกลงคว้าตัวกรานิตชาก้ากองกลางตัวเก่าทีมชาติสวิตเซอร์แลนด์จากห้างขายยาไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นทีมแกร่งจากศึกบุนเดสลีกาเยอรมันด้วยค่าตัว 20 ล้านยูโรหรือประมาณ 780 ล้านบาทพร้อมกับเซ็นสัญญายาว 3 ปีหรือว่าจนถึงสิ้นเดือนมิถุนายนปี 2028 ถือเป็นการกลับมาค้าแข้งในอังกฤษอีกครั้งของอดีตกัปตันทีมอาร์เซนอลในวัย 32 ปีซึ่งเคยค้าแข้งในถิ่นเอมิเรตสเตเดียมนานถึง 7 ฤดูกาลก่อนย้ายไปสร้างชื่อกับเลเวอร์คูเซ่นและเป็นหนึ่งในคีย์แมนที่พาทีมคว้าแชมป์บุนเดสลีกาแบบไร้พ่ายในฤดูกาล 2023-2024 แม้ก่อนหน้านี้มีกระแสข่าวว่าเอซีมิลานให้ความสนใจแต่ชาก้ายังแสดงความชัดเจนว่าต้องการกลับมาเล่นในอังกฤษอีกครั้งและเลือกตอบรับโปรเจกต์ระยะยาวของทีมแมวดำที่กำลังอยู่ในช่วงสร้างทีมเพื่อลุยศึกพรีเมียร์ลีกทั้งนี้รายงานระบุว่าชาก้าเตรียมเดินทางไปตรวจร่างกายและเปิดตัวกับซันเดอร์แลนด์ภายในวันนี้ทันที สิงห์อย่าเผลออัลนัสเซอร์จ้องคว้าคูคูเรย่าเพิ่มอีกราย มีรายงานข่าวว่าอัลนัสเซอร์กำลังให้ความสนใจในตัวมาร์คคูคูเรย่าแบ็กซ้ายจากค่ายสิงห์บลูส์เชลซีไปร่วมทัพโดยในช่วงที่ผ่านมาทีมจากซาอุดิอาระเบียได้ตกลงสัญญากับชูอัลเฟลิกซ์ดาวเตะวัย 25 ปีจากเชลซีเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่ดูเหมือนว่าการได้อดีตวันเดอร์คิดเลือดฝอยทองยังไม่หนำใจอัลนัสเซอร์เพราะพวกเขาเตรียมที่จะทำการค้ากับทีมจากลอนดอนอีกครั้งโดยมีคูคูเรย่าเป็นเป้าหมายต่อไปแม้ว่าสิงห์บลูส์จะยินดีอย่างยิ่งที่สามารถปล่อยเฟลิกซ์ออกไปได้แต่ข่าวกับแบ็กซ้ายชาวสเปนผู้นี้เชื่อว่าพวกเขาไม่ปลื้มอย่างแน่นอนเนื่องจากเขาเป็นผู้เล่นตัวหลักภายใต้การคุมทีมของเอนโซมาเลสกาฟูลแบ็กในวัย 27 ปีลงเล่นให้กับเชลซี 54 นัดในทุกรายการเมื่อฤดูกาลที่แล้วพร้อมกับยิงไป 7 ประตูและยังคงเป็นตัวเลือกลำดับแรกสำหรับทีมในตำแหน่งแบ็กซ้ายในฤดูกาลหน้ามาก้าสำนักข่าวจากสเปนรายงานว่าอัลนาเซอร์ตั้งใจจะยื่นข้อเสนอขอซื้อตัวคูคูเรย่าและน่าจะเป็นข้อเสนอที่สูงมากจากฝั่งซาอุดิอาระเบียอย่างไรก็ตามฟุตบอลลอนดอนสื่อท้องถิ่นเมืองหลวงแดนผู้ดีระบุว่าเชลซีไม่มีความตั้งใจที่จะขายแบ็กซ้ายตัวจริงของพวกเขา โรมาโน่เผยแมนยูเปิดดีลเบนจามินเชสโก้นักเตะเมินนิวคาสเซิลสนซบผี ฟาบริซิโอ โรมาโนยืนยันแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดเกมทาบทามเบนจามินเชสโกอย่างเป็นทางการ ขณะที่สื่อและสำนักตีข่าวแข่งไลป์ซิกมีใจให้ผีแดงมากกว่านิวคาสเซิลแม้ไม่มีถ้วยยุโรปก็ตามค่าตัวอาจพุ่งแต่หลัก 80 ล้านปอนด์แฟนแมนยูเนเต็ดหลังจากที่ฟาบริซิโอ โรมาโนนักข่าวตัวท็อปออกโรงยันว่าผีแดงเปิดฉากเจรจากับเบนจามินเชสโกแข่งกับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดแล้วขณะที่สื่อหลายเจ้าพูดว่ากองหน้าของแอร์แบลไลป์ซิกกระหายจากค้าแข่งกับผีแดงมากกว่าสาลิกาดง เชสโกกองหน้าของแอร์แบลไลป์ซิกกลับมามีชื่อถูกจับตามองเป็นลำดับต้นๆของตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์นี้อีกรอบหลังนิวคาสเซิลมีโอกาสจะเสียอเล็กซานเดอร์อิซักกองหน้าทีมชาติสวีเดนที่มีใจให้กับลิเวอร์พูลซึ่งทำให้ทีมอีสานของแดนผู้ดีแสดงความต้องการจุดสตาร์ทีมชาติสโลวีเนียมาสวมบทบาทหัวหอกคนใหม่แทนอย่างไรก็ดีจากความคืบหน้าล่าสุดโรมาโนยืนยันว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดฉากคว้าตัวเชสโกแล้วเนื่องจากพวกเขาสัญญากับกองหน้าตัวเป้าหลังจากคว้ามาเตอุสคุนยากับแบรอันเอเบอร์โมมาร่วมทีมได้สำเร็จแล้วเมื่อคืนวันอาทิตย์ต่อเนื่องถึงเช้าวันจันทร์แมนยูไนเต็ดติดต่อไปหาแคมป์ของเชสโกรอบใหม่ไม่ได้เป็นการติดต่อไปหานักเตะโดยตรงแต่เริ่มสนทนากับเอเจนต์ของนักเตะแล้วเกี่ยวกับเม็ดเงินสัญญาโปรเจกต์และวิสัยทัศน์แมนยูไนเต็ดเริ่มต้นขยับตัวแล้วนิวคาสเซิลนำเสนอโปรเจกต์แล้วเช่นกันและเตรียมทำตามความต้องการเรื่องการเงินที่มีการร้องขอโรมาโน่เผยผ่านช่อง YouTube ต่อจากกรณีของเชสโก้ TBR ฟุตบอลกล่าวอ้างว่าเขาสนใจย้ายร่วมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมากกว่านิวคาสเซิลแม้ผีแดงไม่ได้ไปเล่นฟุตบอลยุโรปในฤดูกาลหน้าเช่นเดียวกับกิโดชาเฟอร์นักข่าวเมืองเบียร์ซึ่งระบุว่าดาวยิงของแอร์เบลเลซิกมีใจให้กับผีแดงมากกว่าสาลิกาดงสำหรับค่าตัวของกองหน้าร่างยักษ์เจ้าของส่วนสูง 195 เซนติเมตรคาดว่าจะตกอยู่ที่หลัก 60-70 ล้านปอนด์หรือราว 2,640 ถึง 3,080 ล้านบาทบวกกับค่า add-on ที่ใกล้เคียงกับเป็นเงิน 80 ล้านปอนด์หรือราว 3,520 ล้านบาท ลิเวอร์พูลพร้อมทุ่ม 150 ล้านปอนด์คว้าอิซักหลังโลดิอาสจ่อขายเพิ่มอีก 3 ราย ลิเวอร์พูลพร้อมจ่ายเงิน 150 ล้านปอนด์ในการดึงอเล็กซานเดอร์อิซักจากนิวคาสเซิลหลังปล่อยตัวลุยดิอาสให้กับบาเยิร์นและเตรียมขายเฟเดริโกเคียซ่า ฮาวิเอลเลียตและดาวินนูนเยสระดมทุนซื้อกองหน้าตัวเป้าค่าตัวสุดโหดทีมทอล์กประโคมข่าวว่าลิเวอร์พูลเอาจริงพร้อมจ่ายเงิน 150 ล้านปอนด์หรือราว 6,600 ล้านบาทอย่างที่นิวคาสเซิลร้องขอแลกกับการคว้าอเล็กซานเดอร์อิซักมาร่วมทีมโดยทีมแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษยังสามารถขายนักเตะทิ้งได้อีก 3 รายต่อจากลุยดิอาสเพื่อระดมเงินก้อนโต หงแดงมีแผนดึงอิซักมาร่วมทัพเพิ่มในช่วงซัมเมอร์นี้ หลังจากดาวยิงทีมนิวคาสเซิลยูไนเต็ดร้องขอย้ายสังกัดเนื่องจากไม่แฮปปี้ที่สโมสรไม่พร้อมจ่ายค่าแรงเพิ่มเป็นสัปดาห์ละ 300,000 ปอนด์หรือราว 13.2 ล้านบาทอย่างที่เขาต้องการเพื่อต่อสัญญากับสังเวียนแข้งแห่งถิ่นเซนต์เจมส์พาร์คต่อการมีแววเสียอิซักเชื่อว่าสาริกาดงต้องการได้ค่าตัวเขาสูงถึง 150 ล้านปอนด์โดยเม็ดเงินก้อนโตที่ว่านี้ทีมทอล์กเผยว่าหงแดงตัดสินใจยอมจ่ายอย่างแน่นอนแล้วเนื่องจากพวกเขายังสามารถลอยแพนักเตะที่มาอยู่ในแผนการนำทีมของอาร์เนอร์สล็อตเพิ่มได้อีก 3 รายต่อจากลุยส์ ดิอาซสำหรับพ่อค้าแข้ง 3 รายของเรดแมชชีนที่สามารถทำเงินให้กับสโมสรมาสมทบทุนซื้ออิซักประกอบไปด้วยเฟเดริโก เคียซ่า ฮาวิเอลเลียตและดาวิด นูนเยสซึ่งล้วนไม่ใช่ 11 คนแรกของทีมแถมทั้ง 3 ยังได้รับความสนใจจากหลายสโมสรในช่วงซัมเมอร์นี้ด้วยซึ่งเท่ากับว่าหากลิเวอร์พูลตัดสินใจปล่อยตัวพวกเขาก็จะได้เม็ดเงินเข้าสโมสรก้อนโตอย่างแน่นอน หากคอบอลชอบคลิปนี้ฝากกด Subscribe กดไลค์และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าบน Channel คนคอบอลเช่นเดิม